ความวุ่นวายเริ่มขึ้นตั้งแต่ก่อนไก่โฮ ท่ามกลางความมืดมิด แสงจากไฟหน้าของรถมอเตอร์ไซค์ทยอยสาดเข้ามาในโรงเรียนทีละคันสองคัน เด็กนักเรียนเดินสลึมสลือมารวมพลยังลานกว้างก่อนเข้าชั้นเรียน คุณครูทักทายสั้นๆยามเช้ามืด พอดีกับช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ค่อยๆคืบคลานขึ้นสู่ท้องฟ้า ตาลืมไม่เต็ม ส่วนสมองก็ยังซึมเศร้า แต่นักเรียนต้องพาตัวเองมานั่งในห้องเรียนแล้ว เพราะโรงเรียนเปลี่ยนเวลาเข้าเรียนใหม่ ด้วยความเชื่อที่ว่าการบังคับให้นักเรียนมาเข้าเรียนเช้าขึ้น จะเป็นการสร้างวินัยและปลูกฝังพฤติกรรมที่ดี ความเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนของเมืองกูปัง จังหวัดนูซาเติงการาตะวันออก ที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของอินโดนีเซีย นายกเทศมนตรีของเมืองผุดไอเดียนี้ขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และเริ่มบังคับใช้ทันทีในปลายเดือน เบื้องต้นทดลองกับกลุ่มเล็กๆอย่างเด็กนักเรียนชั้นม หก ที่เป็นวัยรุ่น ก่อนให้พวกเขามาเข้าเรียนตอนตีห้าครึ่ง จากเดิมที่โรงเรียนในอินโดนีเซียมักเข้าเรียนตอน เจ็ด หรือ แปด โมงเช้า ซึ่งก็ถือว่าเช้าอยู่แล้วเมื่อเทียบกับชาติอื่นๆ ดูจากสีหน้าและท่าทางอันเหนื่อยล้าของเด็กๆ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าพวกเขาไม่ชอบใจการทดลองนี้เท่าไหร่นัก และอันที่จริง แม้แต่ผู้ปกครองเองก็ไม่เห็นด้วยเช่นกัน รัมบูอาตา แม่ของนักเรียนชั้นม หก เล่าว่า เธอเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกสาว เพราะการปล่อยให้วัยรุ่นหญิงขับมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนั้น เสี่ยงอันตราย
Kesian juga anak-anak masih dalam keadaan tidur seperti itu kita bangunkan. Ya itu memang sulit semua, mereka perginya juga dalam keadaan gelap gulita, itu memang sangat-sangat sulit bagi orang tua. Kalau bilang hal-hal seperti itu ya memang kita tidak terima sebetulnya. Tapi ya itulah yang kalau bisa ya dikembali, kembali ke normal, itu bagusnya sih begitu.
นักเรียนชั้นม หก ที่เข้าเรียนตอนตีห้าครึ่งจะได้เลิกเรียนตอนเที่ยงตรง ซึ่งเร็วกว่าเด็กๆชั้นเรียนอื่น เฮนริคุส ฮาติ ครูใหญ่ของโรงเรียนมัธยม เอส เอ็ม เอ เนเกเรซิก หนึ่งในโรงเรียนที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายเล่าว่า อันที่จริง มีผู้ปกครองจำนวนไม่น้อยเห็นด้วยกับการทดลอง และมองว่าการเปลี่ยนเวลาเรียนก็ไม่ได้หนักหนาเกินไป เพราะเด็กๆยังมีเวลาพักผ่อนช่วงบ่าย กลุ่มคนที่ลำบากจริงๆเห็นจะเป็นคุณครูเนื่องจากเวลาเลิกงานของครูยังเป็นเวลาห้าโมงเย็นเหมือนเดิม การที่ต้องมาเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อรับนักเรียนตั้งแต่ตีห้า ส่งผลให้ทางโรงเรียนต้องแบ่งการทำงานของครูออกเป็นสามกะ
Tentu saat ini Bapak Ibu guru ini merasa berat, Pak. Karena mengajar tiga shift ini, Pak, itu artinya dia datang jam lima tiga puluh, dia pulang juga jam lima.
ภายใต้กฎใหม่ นักเรียนต้องพยายามนอนตั้งแต่สองทุ่มเพื่อตื่นตีสี่จึงจะพักผ่อนได้เพียงพอ แต่คนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่กดปุ่มปิดเครื่องได้ทันที ผลที่ได้คือไม่มีใครได้หลับเพียงพอ การทดลองในเมืองกูปังสวนทางกับงานวิจัยในต่างประเทศ ที่สนับสนุนให้เด็กนักเรียน โดยเฉพาะวัยรุ่น เข้าเรียนให้ช้าขึ้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียน ตลอดจนยังดีต่อสุขภาพกายใจ แนวคิดนี้ไม่ได้ตามใจวัยรุ่นที่ชอบนอนตื่นสาย หากตั้งอยู่บนข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ของนาฬิกาชีวิต Biological Clock หรือนาฬิกาชีวิต คือระบบในร่างกายที่ทำหน้าที่ควบคุมการตื่นนอน การนอนหลับ การกินอาหาร ไปจนถึงการหลั่งฮอร์โมนต่างๆ เป็นวิวัฒนาการที่มีมาตั้งแต่โบราณ โดยสัมพันธ์กับแสงอาทิตย์ ปัญหาคือ เมื่อมนุษย์เข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ที่ร่างกายกำลังเจริญเติบโต นาฬิกาชีวิตจะคลาดเคลื่อนต่างกับผู้ใหญ่ พวกเขามักตื่นตัวในตอนกลางคืน กว่าร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนให้ง่วง ก็ปาเข้าไปดึกดื่น ขณะเดียวกันก็มีความไวต่อแสงสว่างน้อยกว่า และผลที่ได้คือ นอนขี้เซาจนตื่นสาย ความแตกต่างที่เกิดขึ้นจากภายในร่างกายนี้ทำให้วัยรุ่นถูกเหมารวมว่าขี้เกียจ แต่ปัจจุบันงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ค้นพบแล้วว่า มีปัจจัยภายในที่เป็นสาเหตุของพฤติกรรมวัยรุ่นมากกว่านิสัยส่วนบุคคล แต่หากสังคมไม่เข้าใจ และยังคงบังคับให้วัยรุ่นใช้ชีวิตตามกรอบแบบเดียวกันกับผู้ใหญ่จะเกิดอะไรขึ้น การบังคับให้วัยรุ่นต้องตื่นแต่เช้าเพื่อมาเข้าเรียน จะทำให้พวกเขานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย ไปจนถึงประสิทธิภาพการเรียนรู้ ผู้เชี่ยวชาญเปรียบเทียบว่า การบังคับให้วัยรุ่นตื่นมาเข้าเรียนให้ทันเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ก็ไม่ต่างกับการบังคับให้ผู้ใหญ่วัยทำงานตื่นตีสี่ ในสหรัฐอเมริกา บางรัฐเช่นรัฐแคลิฟอร์เนียตระหนักถึงปัญหานี้ เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง รัฐแคลิฟอร์เนียออกกฎหมายใหม่ ห้ามไม่ให้โรงเรียนมัธยมต้นเข้าเรียนก่อนเวลา แปดนาฬิกา ส่วนโรงเรียนมัธยมปลายห้ามเข้าเรียนก่อนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เป้าหมายเพื่อให้วัยรุ่นในรัฐมีเวลานอนมากขึ้น บางโรงเรียนเลือกเวลาเข้าเรียนให้ช้ากว่านั้นเป็น เก้านาฬิกา ไปจนถึงเกือบ เก้านาฬิกาสามสิบนาที เพื่อแก้ปัญหาการจราจรติดขัดไปในตัว แนวทางนี้มีหลายรัฐที่เริ่มทำตาม อย่างรัฐนิวเจอร์ซีย์ รัฐยูทาห์ รัฐเพนซิลเวเนีย รวมถึงมหานครนิวยอร์ก เพื่อให้เด็กๆมีสุขภาพกายใจดีที่สุด ในขณะที่วัยรุ่นในสหรัฐได้นอนเพียงพอ แต่ชะตากรรมของวัยรุ่นในอินโดนีเซียยังต้องอดทนกับความง่วง เพื่อมาเข้าเรียนให้ทันตั้งแต่เช้ามืด ลำพังเสียงต่อต้านจากนักเรียนและผู้ปกครองยังดังไม่พอ สมทบด้วยเสียงจากผู้เชี่ยวชาญที่ออกมาแย้งว่า การเข้าเรียนเช้าขึ้นไม่ได้ช่วยอะไร
Masuk jam lima tiga puluh yang semula itu jam lima, ya. Tak ada korelasinya. Tidak ada korelasinya dengan upaya peningkatan uh, kualitas pendidikan. Ya.
ซ้ำร้ายการทดลองนี้ยังครอบคลุมถึงบรรดาข้าราชการที่ทำงานด้านการศึกษาด้วย นอกจากมาเข้างานให้ทัน บรรดาข้าราชการยังต้องทำกิจกรรมยามเช้าก่อนเข้างาน อย่างการสวดมนต์ร่วมกัน หรือเต้นรำและร้องเพลงร่วมกันด้วย ไม่ชัดเจนว่าการทดลองจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ แต่ขณะนี้ที่เมืองกูปัง ทั้งอนาคตของชาติ และบุคคลผู้เป็นกำลังสำคัญขับเคลื่อนสังคม กำลังง่วงเหงาหานอนจากนโยบายแปลกๆ ที่ผู้ปกครองกำหนดขึ้น โดยไม่ได้ตั้งอยู่บนงานวิจัย หรือพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์
เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ในขณะที่หลายประเทศต้องเผชิญกับอัตราการเกิดต่ำและการขาดแคลนแรงงานในอนาคต อินโดนีเซียกลับได้เปรียบ ที่นี่มีประชากรมากถึง สองร้อยหกสิบ ล้านคน มากเป็นอันดับสี่ของโลก และในจำนวนนี้กว่า หนึ่งร้อย ล้านคนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี จำนวนเยาวชนที่มากมายคือจุดแข็งเหนือประเทศอื่น แต่หากเด็กซึ่งเป็นกำลังของชาติถูกทำลายสุขภาพอย่างช้าๆ แล้วอนาคตของชาติจะเป็นอย่างไร ที่นี่ภัยคุกคามมาจากคนในชาติด้วยกันเอง ทั้งคนขายและสมาชิกครอบครัวที่หยิบยื่นบุหรี่ให้ ภาพของนักสูบวัยกระเตาะพบได้ไม่บ่อยนัก แต่ที่อินโดนีเซียมันมากเสียจนเป็นปัญหาระดับชาติ ดิสนีย์แลนด์ของอุตสาหกรรมยาสูบ มีเหตุผลที่อินโดนีเซียถูกเรียกขานเช่นนี้ ด้วยจำนวนของคนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีที่มีมากกว่าร้อยล้านคน ประกอบกับกฎหมายควบคุมการสูบบุหรี่ที่ไม่เข้มแข็ง ที่นี่จึงเป็นเป้าหมายอันหอมหวนของบรรดาบริษัทบุหรี่ทั้งหลาย บุหรี่มีขายอยู่ทุกที่แม้แต่บนถนน คือถ้าเกิดเราขับรถบนถนนในจาการ์ตาบางสายเนี่ยนะคะ ก็จะมีคนเร่ขายบุหรี่แบบนี้นะคะ ที่น่าสนใจเมื่อสักครู่ถามล่ามของเราเนี่ยก็คือว่าเขาจะแยกขายเป็นมวลๆด้วยนะคะ ซึ่งในเมืองไทยเนี่ยมีกฎหมายว่าห้ามทำเพราะว่าต้องการที่จะป้องกันไม่ให้เด็ก ซึ่งอาจจะมีเงินไม่พอซื้อทั้งซองเนี่ยซื้อแบบเป็นมวลๆนะคะแต่ว่าที่นี่เนี่ยยังทำได้และถูกกฎหมายด้วย ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้มีเด็กๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงแล้วก็สูบบุหรี่ได้ ในหลายประเทศรวมถึงที่ไทยการแบ่งซองขายเป็นเรื่องผิดกฎหมาย จุดประสงค์หนึ่งคือเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กเข้าถึงบุหรี่ได้ง่าย แต่ที่นี่มวนเดียวก็ขาย ส่วนโฆษณาก็มีอยู่ทั่วไปและพบได้ง่าย ป้ายทั้งเล็กทั้งใหญ่ถูกติดตั้งทุกระยะการมองเห็น โดยเฉพาะเมื่อออกนอกกรุงจาการ์ตา เหล่านี้คือเหตุผลให้คนจำนวนมากเดินเข้าสู่เส้นทางการเป็นสิงรมควัน ที่นี่มีคนสูบบุหรี่ร้อยละสี่สิบห้าของจำนวนประชากรทั้งหมดของประเทศหรือประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านคน ในจำนวนนี้เกือบครึ่งเป็นเด็กอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีเท่านั้น Hello, nice to meet you.
มายาติเป็นเจ้าของร้านขายของชำเล็กๆ
So this is
ลูกชายของเธอเริ่มต้นสูบบุหรี่เมื่อมีอายุเพียงขวบกว่าๆเท่านั้น คนจะมาซื้อบุหรี่ที่ร้านของเธอ จับกลุ่มอัดและพ่นควันกันอบอวล ก่อนจากไปโดยทิ้งก้นบุหรี่ไว้เกลื่อนพื้น แท่งสีขาวที่เหลือกลายเป็นของเล่นของเด็กน้อย ที่หยิบมาใส่ปากด้วยความไร้เดียงสา
Um, mulungin puntung dari jalan-jalan tuh, pulung, dipungutin, dikumpulin sama dia. Kalau udah dikumpulin, kata orang-orang tadinya kalau main dibiarin aja gitu. Tapi kalau sekarang mah enggak, suka diliatin buru-buru. Kalau dulu mah enggak diantar, ah yang penting mah enggak nangis gitu ya. Dia taunya mulungin puntung. Kalau ada yang masih baru dibuang dia isep <laughs> gitu. Lalu sama saya minta, ma minta rokok, minta rokok. Ada yang beli rokok, ma minta rokok.
นานวันเข้าเมื่อนิโคตินสารเสพติดในบุหรี่ซึมซาบเข้าร่างกายจากก้นบุหรี่บนพื้น เด็กชายที่เริ่มเดินคล่องขึ้นและเริ่มพูดได้ร้องขอบุหรี่จากพ่อแม่ มายาติบอกเราว่าจำยอมต้องจุดบุหรี่ให้ลูกสูบเมื่อเด็กน้อยกรีดร้องชักดิ้นชักงอจนตัวเขียวเมื่อไม่ได้ตามที่ต้องการ
Iya, saya kan lihat <laughs> sampai gitu-gitu kan saya takut. Kan sampai <laughs> aduh napasnya udah gitu mah, ah saya takut gimana kalau udah meninggal saya gimana saya coba. Aduh, itu aja saya mah tadinya. Tapi alhamdulillah sekarang mah eh, lihat itu dia anak-anak sambil kita merokok enggak. Kalau dulu mah ngambil dia langsung.
โดยทั่วไปเด็กกับขนมเป็นของคู่กัน แต่สำหรับเด็กน้อยคนนี้ระหว่างขนมกับบุหรี่เขาเลือกบุหรี่ สารเสพติดเปลี่ยนแปลงเด็กน้อยไปจนผิดไปจากเด็ก ลูกของมายาติไม่ใช่เด็กไร้เดียงสารายแรกและรายเดียวในอินโดนีเซียที่ติดบุหรี่ ข้อมูลขององค์การอนามัยโลกชี้ว่าเด็กจำนวนมากที่นี่เริ่มสูบบุหรี่ตั้งแต่อายุสิบขวบ และเมื่อสูบจนติดแล้วการออกจากเส้นทางสายนี้เป็นเรื่องที่ยากมากสวนสาธารณะในยามเย็นจนถึงค่ำคือที่พักผ่อนหย่อนใจของผู้คนในเมืองหลังเลิกงานหรือเลิกเรียน อักมันบอกเราว่าเขาเริ่มลองสูบม่านควันที่ทำลายสุขภาพตั้งแต่อายุสิบขวบตามอย่างพ่อและคนรอบข้างโดยเจียดเงินค่าขนมไปโรงเรียนมาซื้อบุหรี่แบ่งขายในขณะนั้นเขาถูกพ่อห้ามแต่ก็อนุญาตให้สูบได้เมื่ออายุสิบสามปีเต็ม
Mungkin ya karena bapak saya itu juga merokok, dan bapak saya pun juga bilang itu rokok itu obat jiwa gitu lah. Obat jiwa, iya.
Maksudnya apa?
Obat jiwa itu kayak buat menenangkan gitu kan, di saat mungkin kita lagi stres gitu, gelisah gitu kan, kalau lagi sepi gitu kan, kalau lagi gabut lah, enak juga lah buat ngerokok gitu. Nah.
พ่อของอักมันเสียชีวิตไปแล้วด้วยโรคมะเร็งปอด ทุกวันนี้เขายังสูบบุหรี่หนักแม้จะอยากเลิกมาก การเลิกทำได้ยากเป็นเพราะรอบตัวอบอวลไปด้วยควันบุหรี่ ทั้งจากคนรุ่นราวคราวเดียวกันและผู้ใหญ่ แผงขายบุหรี่ซื้อสะดวกและราคาถูกที่คอยล่อตาล่อใจอยู่ทุกวัน บุหรี่ถูกวางขายไม่ต่างอะไรจากลูกอมหรือขนมขบเคี้ยว มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย เฉพาะยี่ห้อจากบริษัทใหญ่ก็มีหลายสิบแบบ ไม่นับบุหรี่ท้องถิ่นจากบริษัทเล็กๆ พวกมันถูกขายในราคาที่ต่ำกว่ามาตรฐานสากล เพราะการเรียกเก็บภาษียาสูบถูกมาก หากเทียบกันมวนต่อมวน ภาษีบุหรี่ในอินโดนีเซียอยู่ที่ประมาณ หกสิบ สตางค์ต่อมวน ขณะที่ประเทศไทยอยู่ที่ หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ ส่วนเยอรมนีอยู่ที่ สิบ บาท ในม่านควันบุหรี่ที่อบอวลทั่วทั้งเมือง ชุมชนริมคลองเล็กๆแห่งนี้มีความพยายามที่จะขจัดบุหรี่ออกไป อย่างน้อยก็จากในบ้าน ผู้นำโครงการบ้านปลอดบุหรี่บอกว่าเขาเป็นคนสูบบุหรี่ แต่ก็ตระหนักถึงพิษภัยของมัน จนนำไปสู่การผลักดันโครงการนี้ขึ้นมา
Terapkan kampung asap rokok bukannya istilahnya kita ngerokok di luaran, enggak, yang dilarangnya ngerokok di dalam rumah. Sampai sekarang pun masih kita terapkan. Jadi kita tidak boleh merokok di dalam rumah, paling tidak kan mengganggu kesehatan bagi orang yang terkena asap rokok itu. Dan kami sendiri pun pernah di sini tidak kedatangan tamu dari Menteri Kesehatan.
ในแต่ละปีบุหรี่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตของชาวอินโดนีเซียถึงร้อยละยี่สิบเอ็ด ในจำนวนนี้ไม่ใช่การสูบบุหรี่โดยตรงด้วยซ้ำ แต่รวมถึงคนรอบข้างที่ต้องป่วยและเสียชีวิตจากการรับควันมือสอง และผู้ป่วยโรคต่างๆที่ต่อเนื่องจากการสูบบุหรี่ เช่นมะเร็งปอด โรคหัวใจ หลอดเลือดสมองตีบ ถุงลมโป่งพอง หอบหืด ตกเป็นภาระของรัฐบาลในการจัดงบประมาณดูแล ความสูญเสียทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนั้นมหาศาล แต่แม้กระทั่งชุมชนปลอดบุหรี่ก็ยังไม่ปลอดเต็มที่ คนในชุมชนยังคงสูบบุหรี่กันอยู่ แต่อย่างน้อยก็ยอมเดินออกไปสูบนอกบ้าน
Uh-huh. So it's good, right?
Mama ini.
Mama?
Dia kan udah sakit, jadi pokoknya di kampung sini tuh udah bersih dari rokok. Nah, di area terbuka baru kalau ini udah pada kesadaran masing-masing.
I want to ask a girl, did you ever see people smoking?
Adek pernah lihat orang merokok nggak?
Di luar. Di luar.
นอกจากจะหาซื้อง่าย ราคาถูกและสูบได้ทุกพื้นที่แล้ว ที่นี่ยังไม่เข้มงวดเรื่องอายุคนซื้อ แม้ในทางกฎหมายแล้วจะกำหนดไว้ว่า ห้ามขายบุหรี่ให้กับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี แต่กฎหมายแทบไม่มีการบังคับใช้เลย เด็กๆมักจะถูกผู้ใหญ่ใช้ให้ไปซื้อบุหรี่ ร้านค้าเองก็ขายให้โดยไม่สนใจว่าใครจะมาซื้อหรือซื้อไปให้ใคร
Jadi gini, tadinya udah diterapkan, mungkin berlaku hanya cuma sebulan dua bulan ya.
Dari ibu-ibu atau bapak-bapak yang punya warung kios tidak menjual rokok. Tapi pada dasarnya warga ini sepakat udahlah, kalau emang mau jual rokok jual, jual aja. Kalau kita mau ngerokok juga tidak di dalam rumah gitu.
The easy accessibility of, of cigarettes that makes that happen, right? We consciously, you know, sell cigarettes in cheap prices. You don't even need an I D for it.
จากที่ราคาถูกอยู่แล้วมันถูกทำให้ถูกและสะดวกยิ่งขึ้นด้วยการแบ่งขายเป็นมวนได้ เป็นช่องทางสำคัญที่ชักจูงให้เด็กๆซึ่งยังไม่มีรายได้เป็นของตัวเองสามารถซื้อมาสูบทีละมวนสองมวนได้ง่ายสุดๆแต่ยังมีเยาวชนกลุ่มหนึ่งที่หลุดรอดจากวังวนยาสูบมาได้ลุกขึ้นมารวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มเพื่อรณรงค์ต่อต้านบุหรี่ พวกเขาข้ามเรื่องการให้ความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของบุหรี่เนื่องจากมองว่าคนส่วนใหญ่รู้ข้อมูลอยู่แล้วแต่ยังคงสูบต่อไปหรือไม่ก็ไม่สามารถถอนตัวได้การทำงานมุ่งเน้นไปที่การตีแผ่จุดมุ่งหมายและผลประโยชน์ของกลุ่มอุตสาหกรรมบุหรี่เป็นหลัก
My grandfather died because of smoking. Yeah, so he got a stroke um, for almost ten years, and he was a good man. I think he was a good family man, and uh, but his last words were cigarettes.
He asked for cigarettes.
And yes, in his last moments, and that really um, uh, struck me because he was a very good man, and I, I just realized that he was not the only one. Like a lot of people actually like him, you know, they were good people with good visions, one contribute to their family, to their country, but then eventually they, you know, they, they fell into addiction of cigarettes.
บุหรี่นับเป็นสิ่งเสพติดประเภทหนึ่งทั้งบั่นทอนสุขภาพทำร้ายคนรอบข้างและสูบเงินในกระเป๋า สภาพทั่วไปในอินโดนีเซียที่หันไปทางไหนก็เจอแต่ร้านขายบุหรี่ราคาไม่แพง โฆษณาทั้งทางตรงและแอบแฝงครอบครัวและเพื่อนฝูงที่ต่างคีบบุหรี่ติดมือแล้ว สำหรับคนที่หลุดเข้าไปอยู่ในวังวนโดยเฉพาะเด็กๆการเลิกสูบบุหรี่นับเป็นเรื่องยากมาก สำหรับเด็กชายวัยสองขวบเมื่อเรื่องราวของเขาถูกแพร่กระจายออกไปสู่สังคมวงกว้าง สื่อมวลชนมาทำข่าวเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจตราสายตาผู้คนมากมายที่จับจ้องมาพ่อแม่ของเด็กจึงต้องหยุดให้บุหรี่กับลูกชายคนเดียว
Kalau nggak minta mah enggak, cuma kalau ada puntung dia tiapin gitu. Kalau saya nggak lihat, pura-pura nggak lihat gini, ntar juga dia takut tapi sambil gini. <laughs> Bawa tuh, buang dia. Enggak sih. Udah dia nguter.
บุหรี่มีสถานะไม่ต่างอะไรจากขนมหรืออาหารราคาถูกหาซื้อได้สะดวกง่ายดายและไม่จำกัดสถานที่สูบ สิ่งแวดล้อมเช่นนี้ทำให้เด็กๆไม่มีทางปลอดภัยจากควันร้ายสีเทาไปได้
Dulu mah warung-warung jarang rokok, sekarang kan warung-warung banyak ngerokok terus-terusannya.
Kalau saya sendiri ya, kalau untuk keluarga saya sendiri pun saya bisa menasihati ya. Kalau untuk keluarga, tapi kalau untuk orang lain kita kan kadang-kadang anak-anak itu kan, gimana saya ngerokok? Kan itu, gimana saya ngerokok? Tapi saya tanyakan sama tukang rokok, masih ada nggak sebangsa anak-anak kecil atau ya kalau ada disuruh orang tuanya.
ที่ดิสนีย์แลนด์สวนสนุกชื่อดังมีสิ่งก่อสร้างมีตัวการ์ตูนและเครื่องเล่นต่างๆคอยสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะและความเพลิดเพลินให้กับเด็ก แต่อินโดนีเซียแม้ว่าจะไม่มีสาขาของสวนสนุกแห่งนี้แต่กลับถูกเรียกขานเป็นดิสนีย์แลนด์ของอุตสาหกรรมยาสูบที่มีกลุ่มเป้าหมายเป็นเด็กๆเช่นเดียวกัน ต่างไปก็แต่ว่าสิ่งที่เด็กๆได้รับคือสารพิษนับพันชนิดที่กัดกินชีวิตอนาคตและลมหายใจไปอย่างช้าๆ